เย็นสบายไม่ง้อไฟฟ้าครับ เชื่อว่าพี่ๆหลายคนจะหงุดหงิดมากเวลาที่ไฟดับนะครับผมมันร้อนมันอบอ้าวทำอะไรก็ไม่ได้นะครับฝนตกนิดฝนตกหน่อยแค่นี้ก็ดับแล้วนะครับทีนี้ก็ร้อนละสิครับบ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงหงุดหงิดงอแงครับเวลาฝนตกฟ้าร้องแล้วไฟดับแบบนี้ครับทำยังไงดีล่ะฮะมาตัวนี้ครับพี่มาลองดูพัดลมโซล่าเซลล์ครับรุ่นนี้เป็นตัว16นิ้วนะเขามีให้เลือก12นิ้ว14นิ้วเอา16นิ้วไปเลยครับเย็นสบายได้หลายๆคนครับต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ออปชั่นเยอะมากๆนะครับตัวนี้สามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับแผงโซล่าเซลล์ให้มาตัวใหญ่สายยาว5เมตรชาร์จไปเปิดไปตอนกลางวันได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้สามารถเป็น power bank ชาร์จมือถือชาร์จแท็บเล็ตก็ได้ยังไม่หมดยังไม่พอครับยังแถมหลอดไฟ LED แบบปิงปองมาให้ด้วยครับแถมมา2หลอดเลยนะเผื่อพี่ต้องใช้ตอนไฟดับนะครับจะได้ให้ความสว่าง2จุดแบบนี้ครับถ้าไม่อยากใช้หลอดไฟก็กดปุ่ม LED ที่ตัวเครื่องก็มีมาให้ตัวนี้ชาร์จไฟบ้านได้ครับถ้าชาร์จไฟบ้านเปิดไปด้วยแรงความเร็วจะเพิ่มขึ้น1ระดับไอเราก็ซนซะด้วยสิครับอยากรู้ว่าเขาใช้แบตเตอรี่แบบไหนครับทางร้านแจ้งว่าใช้แบตเตอรี่ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์เปิดต่อเนื่อง 4-6 ชั่วโมงครับตอนไฟดับจำเป็นมากๆครับหรือจะเปิดใช้ตอนกลางวันก็ได้นะค่าไฟ0 บาทสนใจคลิกตะกร้าเหลืองได้เลย